ไป
ไป
quest เคลียร์ห้า เคลียร์พื้นที่จ้า มาแล้วจ้า
โดดเลย
เอาบอยหลบโดดหลบ อีกตัวอยู่ไหนวะ น่าอยู่ในตึก
Again ใช้อันนี้โคตรบ่อยเลย
เพิ่มเลือดด้วย อย่าลืม
เออกำลังเพิ่ม
ไหนวะ อยู่ในตึกแหละ
นี่ไง มายัง
มาแล้ว กูกำลังรื้อของ เออมันรื้อของที่ห้องอยู่ ตอนนี้อยู่ห้องครัว ห้องครัวไม่มีอะไรให้รื้อเลย ห้องน้ำก่อน โอเคหมดแล้ว
ไอ้ของกูจะเต็ม
มีอะไรมาอยู่แล้วเนี่ย มาแล้วอยู่ข้างมึงโยนมา
มีอะไรปะ
ดินดินปืนตะกั่วทรายท่อทองเหลือง
อ่ะกระสุนไป ไอ้นี่เราทิ้งนะ
อืม
ลูกศรทิ้งเอาเหลือเอาอยู่ไอ้ปอกกระสุนนะ
อืม
อ่ะ
โอเค
เดี๋ยวที่ปืนนะ
ดินปืนมาเหล็กกระดาษกระดูกมามันไขมันสัตว์ไขมันสัตว์ได้น้ำเน่ากาแฟ
ไอ้มันตัดไม่มี ไอ้ที่ฆ่าสัตว์ได้ไม่ใช้อยู่
ใช้เวลสองอยู่
เออได้ได้กาวอ่ะ
เอากาวมาขวดกาวน้ำเน่ามา
กระดาษ
กระดาษมา
น้ำเหลืองไม่ทิ้ง
เอ่อเอาเงานี้ไปทุกซองไป
น้ำหน้าไม่มี
เอาน้ำเงาไปทุกซองไปโอเคกูโยนโยนทิ้งก่อน
เสื้อเวลสี่ คอมมานโดเอาว่ะชุดเสื้อเวลสี่
ไม่เอาเอาเอาไปเอาไป
อ่ะเอาไปดูเอา แป๊บนึง
เอาไม่หมด
ไม่หมดแล้วกูแค่ดูรองเท้า
อ่ะอ่ะเอาป้าป้าเก็บ
มีรองเท้าคอมมานโดป่ะ ตัว
เอามาตะกั่วมีรองเท้าเนื้อป่ะ กับรองเท้าเอ็นฟอร์เซอร์
อะไรข้างหลังอะ
อันนั้นพวกไอ้นั่นเนื้อเน่ากับเอ่ออะไรนะเมล็ดพืชเมล็ดต้นสน อ่ะ
แต่กินของ เหลือแค่เดียวนะ
อืมเดี๋ยวกูเก็บของเอง
จำได้ว่ามันเยอะอยู่นะ
เดี๋ยวนะ
ไม่ไม่ห้องเนี้ย
เดี๋ยวกูทุบนี่ออกก่อน อืม
มันยังไม่มีกูต้องไอ้นี่ก่อน
อ๋อ
ขว้างระเบิดไปก่อน
อ๋อห้องยิงปืนนะ
มึงปิดอันนี้ก่อนดิ เนี่ยฝั่งนี้ด้วย
เดี๋ยวค่อยบล็อก
เอ้ยไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวไม่มีทางหนี
เออใช่
ลืม เอานะ
วางเอาเลย วางระเบิดไปแล้วถอยมาเลย
ฮอปเปอร์เลย ปืนพังต่อวัน
โอ้ย
แต่
ถอยบอยถอยถอยบอย
กูบอกแล้ว
ถอย
ปืนกูพังไม่ได้มีอะไรเลย แต่
อืมเยอะจริง
เออโอ้ยเยอะขนาดนี้ อันเดียว
โอ้โหกินกันเดียวแค่ อืม ต้องไปซื้อนะ pickaxe มาอันนึง กระสุนลูกซองไป กระสุนลูกซองไปด้วย ไม่ได้
อ๋อไม่ใช่นะ น่าจะเกือบหมดอะในนู้นมีของนะ
ตรงไหนข้างหลังนี่เหรอ
เออกระเป๋า อ๋อทางไปอยู่นู่นในนี้ในนี้ในนี้เป็นอีกทางหนึ่งนี่หว่า
นี่ไงทางนี้ทางขึ้นนี้ทางนี้
ใช่ไม่ทางนี้ก็ไปได้มีของอยู่
แต่มันจะไอ้นั่นไงกระโดดขึ้นต้องกระโดดขึ้นบันไดไง แต่ไฟมันไปทางโน้นไง
มีทางนี้ด้วย
ไปมา
ไหนวะ
กูอยู่ในข้างล่างแล้ว
ไม่กูขึ้นท่อแอร์
อ๋อ
ไปนู่น
งั้นกู ขึ้นตรงฐานลาดตรงนี้แล้วกัน
ไม่ไม่เดี๋ยวเคลียร์ตรงนี้ก่อน
เนี่ยกูโดดขึ้นมาข้างบนละ
ไหนวะ อ๋ออันนั้นมึงใช่ไหม
ใช่ใช่กูอยู่ข้างบนละ
จุดจุดแดงอ่ะคืออยู่กับมึงนะ
เอาเหรอ
ไม่เป็นไร
เหลือตัวหนึ่งอ๋อคานอยู่กำลังคานลงไปหาละ อืมตายละ
อ่าเหลือจุดนั้นจุดเดียว โอเค
เนี่ยลงข้างล่าง วางระเบิดไปแล้ว
บอกเลยว่ามีเยอะ อืมมีไปปลอมอยู่ เอ่อตรงไหนวะ
ตรงไหนก็ได้ ตุ้ม
อ๋ออยู่ห้องนู้นไกด์อ้าวสปอนเหรอ
เปิดแล้วพอแล้ว
หมดละ
อือหือเต็มเลยว่ะ ทั้งหมาทั้งอะไร ระวังหล่นด้วยนะ
เหลือตัวเดียว
มันคานอยู่ใต้นั่นอะ โอเคเคลียร์
อ๋ออันนี้มา
โอเคงั้นไป ไปเต็มเลย
น่าจะมังกี้ด้วย ไม่ใช่ ไกด์เต็มตัวเก็บของของเต็ม
โอเค
เลือกเอาเฉพาะนี่ก่อน
มีผีกรีดอยู่ ห้องนี้ อยู่ห้องนอก มีเซฟอยู่อันนึง มีเซฟอยู่ห้องนี้
ทำไมกูเก็บอ๋อกระสุนที่
ตายไหม ผีกรีดตาย
ไกด์เก็บของหน่อยนะ
โอเค ไปไว้ห้องนี้ตู้เซฟอยู่สุดทางห้องนั้น
ได้ยินเสียงอยู่นะ
นี่อยู่ข้างนอกอยู่ข้างนอกอยู่ตรงห้องที่มันไม่รู้ผีกรีดหรือเปล่าแต่ตีกำแพงอยู่ตรงห้องที่มันใส่ไข่เซฟอยู่
อีกทีนะ
ไข่กล่องใหญ่ๆ
ไกด์เอาของด้วยกูเก็บไม่ได้จริง
ไป เรียบร้อย
อีกทีกว่าไกด์
มันก็เปิดแล้วยิง นี่ไง เอาแล้วบอก
นี่ไง เดี๋ยวยิงนี่ก่อน เนี่ยปีกจี๊ด ตาย
โอเคไปออก
แต่มีอีกเยอะเลยมากันนู่นน่ะทุบทับนู่น มันอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ตรงห้องขันไขเซฟอะ
กูอยู่ตรงห้องที่กูยิงปีกจี๊ดเมื่อกี้
โอเค
มันเดินมาเนี่ย
กำลังไป
กูเห็นอ้วนอยู่เอออยู่แล้ว
มันอยู่ข้างล่างยิงไม่โดน
ไม่เป็นไร แต่กูโดนโดนตีเฉยเลย
<laughs> อ่ะเปิดประตูเลยเนาะ
เออเปิดเลย เปิดยัง
เปิดแล้ว
หมดยัง ทำไมได้ยินเสียงปีกรี๊ดอีก
อยู่ตรงข้างหลังรั้วนั่นน่ะ ไม่ใช่ผีกรีดไม่ใช่
ปีกรี๊ดเหรอ
ธรรมดา
อ๋อผีธรรมดา
หมดแล้วมั้ง
ในนี้ไปเอายัง
ยังในนั้นมีซอมบี้ตัวด้วยนะระวัง
นี่ไง
แล้วก็มีกล่อง supply อันหนึ่ง
ใช่เข้ามาเคาะด้วย
โอเค
ของกูเต็ม เดี๋ยวกูขึ้นไปไขรถก่อน
โอเค
เอาแค่สองพันห้าเนี่ย ให้เก็บของในนี้หน่อยดิ ของในรถเนี่ย
โอเคกำลังไป เก็บแล้วได้เนื้อเน่า อ่ะ
กลับเลยก็ได้
อ่ะกลับบ้านเจ็ดร้อยเจ็ดร้อยยี่สิบสามเมตร